ก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเจ้กันด้วยนะครับก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง
สวัสดีค่ะ
โคราชนั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็ในวันนี้ในฐานะที่เรียกว่าเป็นแขกรับเชิญของปีนโต๊ะด้วยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของผมก็จะเป็นเรื่องราวลึกลับหลอนๆนั่นเองเจ้กันย่อมจะมีเรื่องราวสนุกแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่าประสบการณ์หลอนๆเนี่ยมาฝากแฟนรายการแน่นอนเลยวันนี้เจ้กันมีเรื่องอะไรมาฝากพวกเราบ้างครับ
มีเรื่องหนึ่งจำมา ติดตามมากนะคะสมัยเรียนเมื่อก่อนก็ต้องขึ้นรถโดยสารไปโรงเรียน
อืม
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุตรงไหนนะเขาจะเอาสีสเปรย์ฉีดที่ถนนนะ
อ๋อใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
เขาจะเอาสีสเปรย์ฉีดที่ถนนคันนี้ตรงนั้นน่ะหน้าปากทางเข้าบ้านน่ะคือมอไซค์ชนกันก็รถกระบะเสียชีวิตมอไซค์เสียชีวิตแล้วก็สภาพศพยังไงเขาก็จะฉีดอย่างนั้น
อืม อ่าใช่ครับ
เนี่ยก็จะก็แบบสภาพศพเนี่ยเขาก็จะเอาสีสเปรย์ฉีดเป็นรูป
เป็นรูปรอบรอบศพไว้อ่า
รอบศพไว้ คราวนี้ มันเป็นปากทางเข้าบ้านพอดีคือเราต้องลงรถตรงนั้น
อืม
แล้วมาก่อนก็อยู่ในเมืองนะก็จะกลับรถด่านขุนทดเที่ยว2 ทุ่มทุกวัน
โอ้
เรือแถว รอบสุดท้ายคราวนี้บ้านนอกเนาะบ้านขามทะเลสอบ้านเจกันก็ส่งจะบ้านนอกคือทุ่มหนึ่งนี่ก็คือเริ่มวังเวงแหละเริ่มเงียบแหละ
อืม
ค่ะแต่เราก็ต้องกลับตรงนั้นทุกวันแล้วก็ คือ มันก็ มีรถสองแถวด้วยวันนั้นก็คือขึ้นรถสองแถวสายสอ เที่ยวสุดท้ายนะคะจำได้เลยว่าไม่ทันรถด่านขึ้นรถสายสอเที่ยวสุดท้ายก็มาถึงบ้านก็ประมาณ2
อืม
ทุ่มกว่าจะ3 ทุ่มแล้วมืดมาก คราวนี้ ระหว่างนั่งทางกลับมาบ้านก็กดกิ่งลงปกติรถสองแถวจอดตรงที่ อันนั้นพอดีเลย
เขาพ่นสเปรย์
ใช่ครอบบนสเปรย์พอดีเลย เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็กั้นหายใจแล้วก็กลัวก็กลัวแหละเราก็กั้นหายใจแล้วก็กระโดดลงรถแล้วก็ข้ามถนนเข้าบ้าน ก็ไม่ได้คิดอะไรนะระหว่างเดินกว่าจะถึงบ้านเจ้กันก็ประมาณเกือบโลที่จะต้องเดินเข้าหมู่บ้านไป
โอ้ถือว่าไกลเหมือนกันนะเกือบโล
ไกลใช่คือมันไม่มีรถไงเมื่อก่อน
อืม
ก็เดินไปสักพักหนึ่งก็เหมือนมีความรู้สึกว่าได้ยินเสียงอะ เสียงมันคนแบบพอสังเกตมาตอนมืดๆเสียงเดินดังต๊อก ต๊อกพอเราเดินมันก็จะดังต๊อกต๊อกเหมือนมีค
เหมือนมีคนเดินตาม
นเดินตาม เจ้กันก็สมัยก่อนจตุคามดังเนาะ
อ่า
สมัยนั้นจตุคามรามเทพก็คล้องจตุคามอยู่องค์หนึ่งนะครับเพื่อนให้มาก็นับถือ เราก็พยายามไม่คิดอะไรก็ได้จะก้าวไวกว่าเดิม ก้าวต๊อกต๊อกต๊อกเสียงมันก็เหมือนว่ามีคนตามเราอะ
คือพอเราก้าวเร็วเสียงก็เร็วตาม
เสียงก็เร็วตาม เราก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงเลยจังหวะนั่นคือไม่มีบ้านคนด้วยเราก็กลัวเราก็กำจตุคามขึ้นมาเลยแล้วเราก็บอกว่า พุทธรัตนานังธรรมรัตนานังสังฆรัตนานังอย่าให้เกิดอะไรไม่ดีขึ้นเลยเพราะว่าไม่พร้อมที่จะเจออะไรตอนนั้นคือจิตเราอ่อน เราก็กำจตุคามแล้วก็ หันไปค่ะ หันไปแล้วไปเจอเงาเราก็คิดว่ามันใช่ไหมวะคือแวบแรกเลยคือใช่แหละเงาคนแบบเหมือนมีคนเดินตาม แล้วก็หันกลับมาขาสั่นแล้วตอนเนี้ยคือขาสั่นแล้ว
อืม
เราก็เอาใหม่ไม่ไหวละ ตอนนั้นคือฟิวไม่ไหวแล้วคือมันจะเป็นยังไงก็เป็นไปเถอะวะ เราก็ กำพระเจ้าทุกคามแล้วก็หันไปคนนี้โอ้โห เต็มเต็มเลยค่ะ คือเป็นคนให้เห็นเลยแล้วก็ชูมืออย่างเงี้ย
เป็นเห็นเป็นร่างคนเลย
เป็นร่างคนเลยค่ะเลยในความมืดนะแล้วก็หัน แล้วก็ชูมืออย่างเงี้ย ให้เรา
เหมือนเขากวักมือเรียกไหม
เหมือนกวักมือเรียก เราก็ มันมาขนาดแล้วอะไรต้องการอะไรกับฉันต้องการอะไร สักพักได้ยินเสียงแว่วลอยมาเลย
อืม
เสียงผู้ชายดังก้องอยู่ในหูเลยค่ะว่า กูไม่ต้องการอะไรจากมึงหรอกมึงมาจ่ายค่าสองแถวกูก่อน
<laughs>
ลืมจ่ายไง
อ๋อที่ว่าเจ๊กันบอกว่ากระโดดรีบกระโดดลงมา
กลัว นึกคือเขาความกลัวไงลืมจ่ายค่าสองแถวครับปกติ ถ้าสองแถว เราลงปุ๊บเราต้องเดินไปจ่ายข้างหน้าถูกไหม
ใช่ครับใช่
มันเดินไปจ่ายล็อกหน้าแต่เราอะกลัวไง
เพราะว่าเพราะว่า
อันนี้คือเรื่องจริงนะเนี่ย
เพราะว่าเราเห็นสเปรย์ที่พ่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ เรากลัวเราก็ไม่ได้คิดถึงจุดนั้นไงเรากลัวเราก็กระโดดลงแล้วก็ข้ามถนนเดินเข้าบ้านไปเลย มัน
โอ้ยเราผมฟังไปผมก็ลุ้นว่าอุ๊ยจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเสียชีวิตตรงนั้นหรือเปล่า กลายเป็นว่าเป็นคนขับรถเดินตามมาทวงเงิน
ใช่
โอ้โห
แล้วเหลือเราคนเดียวในรถสองแถวเขาจะไม่เอาเขาอะไรอยู่นะถูกไหมล่ะ
อืม
เราก็ ไม่หาอะไรก็ได้มีความรู้สึกว่ามันผ่านมามันจะหาก็หาแต่ตอนก่อนจะหาน่ะคือมันน่ากลัวมาก
ใช่เพราะเรานึกถึงบรรยากาศช่วงนั้นต่างอำเภอเนาะมันจะต้องแบบเขาเรียกมันมืดอ่ะ
ใช่ครับพี่
เข้าใจเลยว่าสมัยยุคนั้นมันจะค่อนข้างจะมืด
มันมืดมาก
อ่าแล้วก็เปลี่ยวด้วย
เปลี่ยวด้วยบ้านคนมันก็ไม่ค่อยมีเหมือนเดี๋ยวนี้นะ
อืม
เมื่อก่อนก็6 โมงกว่าๆนี่เกือบทุ่มนี่คนเขากินข้าวนอนไปแล้วกิน ข้าวบ้านนั้นก็เงียบแหละจริงๆมันไม่ได้คึกคักเหมือนเดี๋ยวนี้ไง
อ๋อ
นี่
เล่นเอาซะลุ้นไปด้วยเลยว่าตกลงเนี่ย ที่เห็นเนี่ยเป็นอะไรกันแน่โอ้โหกลายเป็นเจ้าของรถไปซะอย่างนั้น
ก่อนนั้นเดียว เจ้าของรถสรุปก็เลยได้เดินกลับไปจ่าย
นั่นเดพอเป็นเรื่องราวที่เจ๊กันพามาฝากพวกเราสนุกๆแล้วกันเอามาฝาก
มาฝากกันนี่แหละค่ะเรื่องหลอนสุดของเจ๊กันไงเจ๊กันเป็นคนอารมณ์ดีฟังแล้วก็หักมุมหน่อยก็จะว่ากันนะแต่มันเป็นเรื่องจริงกันนี่มันเป็นเรื่องจริง
ติดตามเจ๊กันได้นะครับแล้วก็ในหลายช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปรีวิวตามที่ต่างๆ
หลายช่องทางมาก ใช่
ก็ติดตามเจ๊กันได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
ฝากด้วยใช่แล้วเจ๊กันก็ฝากรายการนี้ด้วยปีนโต๊ะของเราเนี่ยเนาะ
ฮะ
ใช่เอาฝาก support ด้วยของคนบ้านเองนะคะนั่นแหละนะครับได้หลายอรรถรสเรื่องผีก็มีเรื่องดวงก็มีเรื่องทั่วไปก็มีนี่
ใช่ เขาเรียกว่าหลากหลายคอนเทนต์นะฮะ
หลากหลายคอนเทนต์ไม่จำเจแน่นอน
ครับวันนี้ก็ขอบคุณเจ๊กันมากเลยแล้วยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs>